แห่แชร์โมเมนต์พรพรรณปลอบลูกน้องทีมชาติไทยร้องไห้ หลังเกมลีกเกาหลี แฟนลูกยางประทับใจโมเมนต์น่ารักพรพรรณ เกิดปราชญ์ยืนปลอบรุ่นน้องวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ร้องไห้หลังเกมลูกยางลีกเกาหลี ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไอ บี เค อันโทส ของชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์เอาชนะไฮพาสของโมเม ธนัชชาสุขสด สามต่อศูนย์ เซต หลังจบเกมมีโมเมนต์ประทับใจ เมื่อโมเม ธนัชชา ได้เข้ามาพูดคุยกับชมพู่ พรพรรณ รุ่นพี่ในทีมชาติ ดูเหมือนโมเมจะร้องไห้ ก่อนที่ชมพู่กอดลูบหลังเพื่อปลอบใจ ทำเอาแฟนลูกยางชาวไทย ประทับใจเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก นัดต่อไปไฮพาสของโมเม พบแทจอนซองกวางจังเลสปาร์ค ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ส่วน ไอ บี เค ของชมพู่ พบฮึงกุไลพิงสไปเดอร์ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ